สวัสดีครับ ผมนะครับว่าที่ร้อยตรีณัฐชัยธีระวริศกุลนะครับหรือครูโจ้นะครับ วันนี้นะครับมาเจอครูโจ้ในวิชาศิลปะศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมเลยวิชาศิลปะนะครับ 1. สมุดวาดรูป 2. ดินสอครับ 3. ยางลบ 4. ไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ คือเราเรียนวิชาศิลปะเราต้องเตรียมสิ่งพวกนี้ไว้นะครับผม วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันครูโจ้จะไปสอนวาดรูปขั้นพื้นฐานนะครับ วันนี้เรื่องที่เราจะไปเรียนนั้นคือเรื่องอะไร ตามครูโจ้มาเลยครับผม
เส้น เส้นเริ่มจากจุดจุดหนึ่งแล้วลากไปตามทิศทางที่ต้องการ เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้งให้ความรู้สึกแข็งแรง มั่นคง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง เส้นตรงแนวเฉียง เส้นตรงแนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นหยัก เส้นหยักให้ความรู้สึกขัดแย้ง น่ากลัว เส้นประ เส้นประให้ความรู้สึกคลุมเครือไม่ชัดเจน เส้นขด เส้นขดให้ความรู้สึกเคลื่อนที่ หมุนเวียน เส้นโค้งกระจาย เส้นโค้งกระจายให้ความรู้สึกงอกงาม เส้นลูกคลื่น เส้นลูกคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ไม่นิ่ง เส้นไร้ทิศทาง เส้นไร้ทิศทางให้ความรู้สึกยุ่งเหยิง